ดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกรกฎในช่วง 16-28 กุมภาพันธ์ 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเช็คนะคะ Energy พลังงานให้กับกรกฎกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ Judgment Six of Cups <coughs> Justice Page of Swords และ Two of Cups โอเคสำหรับกรกฎนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะหยุดนิ่งนะคะ เพื่อที่จะคิด บางอย่างนะ แล้วก็อยากที่จะตัดสินใจบางอย่าง อันเนื่องมาจาก การที่คุณนะคะ อาจจะมี ความรู้สึกนะคะ เรื่องราวของความรักนี่แหละ นะคะ หลังจากที่คุณเนี่ย ได้ใช้เวลานะในการสืบส่องใครสักคนหนึ่งนะคะ คนที่ไม่ค่อยได้คุยกัน <coughs> นะคะ หรือว่าคุยกันน้อยมากๆ หรือแม้แต่ไม่ได้คุยเลยก็ตามนะคะ คุณสืบส่องเขาแล้ว แล้ว ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกถึงความคิดถึง โดยเฉพาะความทรงจำเก่าๆนะคะ ที่มันย้อนคืนกลับมา ที่แบบคุณสองคนเนี่ยเคยมีให้ต่อกันนะคะ เป็นความรักที่ดีๆ ตรงนี้อาจจะทำให้ชาวกรกฎเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากที่จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่คิดสระตะข้อดีข้อเสียต่างๆแล้วเนี่ยนะ กรกฎอาจจะพบว่า <coughs> เขานี่แหละคือคนที่เรารัก เขานี่แหละคือคนที่ดีที่สุดอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็อยากที่จะมีการขอโอกาสให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนเป็น energy ของการที่แบบ รู้จักหัวใจตัวเองแล้วของกรกฎนั่นเองนะคะ แต่ถ้ากรกฎไม่ได้มี energy ของใครคนหนึ่งเป็นคนเก่าๆอยู่ณที่นี้นะคะ หรือไม่ได้ต้องการคนเก่าอะไรแล้วเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องราวที่กรกฎจะได้พบกับความรักนะคะ ที่เป็นความรักที่เท่าเทียมกันนะคะสองคนเนี่ยรักกัน แล้วก็เป็น energy ของคนในอดีตชาติที่ ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะ เข้ามาในชีวิตของกรกฎนั่นเองนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับราศีตุล ต่อไปนะคะ เราไปเช็ค energy ของใครคนหนึ่ง เขาคนนั้น พลังงานเขาเป็นอย่างไรนะ ว้าว Queen of Pentacle ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร Seven of Swords Ten of Wands Queen of Wands มีธาตุไฟด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ Ten of Pentacle เอาละ <coughs> ใน Energy ของเขานี่ดูเขาจะแบบค่อนข้างที่จะโฟกัสกับตัวเองมากๆนะคะ เป็นคนที่รักตัวเองอย่าง ที่สุดแล้วนะคะในตอนนี้ เพราะว่าโฟกัสแต่เรื่องของการงานการเงินเป็นหลัก แล้วก็ดูว่า จะมีความสำเร็จขั้นสูงด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานและการเงินเนาะ ในอดีตเขาคิดว่าเขาเจอกับความรักที่อาจจะดูมีปัญหานะ เช่นความรักไม่ชัดเจนนะคะ ความรักที่ <coughs> มีในเรื่องของความไม่พร้อมก็ได้นะคะมีในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้น มีในเรื่องของ ความรักที่เป็นความลับนะคะ การแม้แต่เขาอาจจะเจอในเรื่องของการโกหกหลอกลวง หรือว่าความไม่ซื่อสัตย์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งเขารู้สึกเหนื่อยมากๆเลย ชีวิตเขาเนี่ยเหมือนผ่านอะไรที่แบบหนักหนาสาหัสหรือว่า เหนื่อยต้องแบกรับภาระอะไรต่างๆนะคะ มีความรักก็เหมือนกับทุ่มเทความรักแต่เพียงฝ่ายเดียวแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมา ก็เลยหันกลับมารักตัวเองอะไรแบบนั้นนะ ไปนะคะ เราไปเช็คสถานการณ์และแนวโน้มความรักให้กับกรกฎเป็นอย่างไรนะ Nine of Pentacles Hangman Judgment King of Swords Eight of Pentacles The Star Two of Swords Death Strength และ <coughs> Knight of Wands นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็ค ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับสถานการณ์และแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ของกรกฎ สำหรับกรกฎนะคะ คุณอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ของการจบลง จากความสัมพันธ์นะคะ กับใครบางคนนะ มันเหมือนกับ ไฟที่แผดเผานะคะ แล้วก็ มันเหมือนกับว่า มอดไหม้ลงไป แต่มันอาจจะยังไม่ดับก็ได้นะ เพราะว่ามันยังรอในเรื่องของ การที่จะมีการขอโอกาสให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง มี energy ของความคิดถึง คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขาแบบเข้มแข็งมากๆนะคะ แล้วก็ น่าจะมีความแตกต่างจากคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะคิด ตัดสินใจก็ได้นะว่าจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเลย จบไปเลยดี หรือว่าอยากที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็มีในเรื่องของความคิดถึงนั่นแหละ ตัวคุณเองก็พยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ ทำจิตใจให้เข้มแข็งนะ พยายามที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ นี่ก็หันไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินต่างๆ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ยังไงอะก็สามารถที่จะอยู่ได้นะ จริงๆแล้วสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็ การเงินก็ดูเหมือนจะดีขึ้นนะคะ คุณมีงานอะไรต่างๆ เข้ามาให้ทำให้สะสาง ในแต่ละวันอยู่แล้วล่ะนะ แล้วก็คุณก็ทำไป แต่ในขณะที่คุณทำงานโฟกัสเรื่องการงานเนี่ย คุณก็อาจจะแบบคิดถึงใครคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาอาจจะมีท่าทีที่เฉยชาแล้วก็เย็นชากับคุณมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะ ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมเนี่ยนะคะเขาดูมีอีโก้สูงเขาดูแบบตัดคุณหรือเขาดูแบบ เฉยเมยนะคะแล้วก็แบบ อาจจะมีความเอาแต่ใจนะคะหรือว่าใช้คำพูดที่ไม่ดีนะคะหรือว่า จะไม่ใช้คำพูดอะไรเลยก็ได้นะเขาดูหยุดนิ่งเงียบเฉยมากๆ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณต้องเฉยบ้างคุณก็เลย นิ่งเงียบตรงนี้บ้างนะคะเยียวยาตัวเองไปนะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มนะคะ คุณอาจจะพยายามติดต่อสื่อสารกันแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะการสื่อสารไร้ผลหรือว่า ไม่มีความเข้าใจกันเลยสื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะหรือไม่ก็เป็นลักษณะที่ว่า มันไม่ได้เปิดโอกาสให้มีการสื่อสารอะไรต่างๆนะก็เลยอาจจะเป็นเรื่องของการส่องมากกว่า คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีชื่อเสียงด้วยนะคะหรือว่าเป็นที่โดดเด่นในสังคมนะคุณอาจจะเหมือนกับ คุณกับเขาเนี่ยเหมือนจะมีเรื่องราวที่มีความโกรธกันนะคะแต่มันเป็นความโกรธที่มันเหมือนทั้งรักทั้งโกรธนะคะมีความ passion แล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากที่จะตัดสินใจทำบางอย่างทำอะไรบางอย่างให้มันแบบรู้เรื่องรู้ราวกันไปนะคะอาจจะจู่โจมอาจจะแบบ ติดต่อสื่อสารอย่างฉับพลันนะคะให้มันรู้ไปว่า มันจะได้ผลมันจะดีไหมมันจะรื้อฟื้น ความทรงจำดีๆไหมหรือว่ามีโอกาสที่จะขอโอกาสให้โอกาสกันไหมถ้าจบแล้วจบเลยก็ไม่เป็นไร นะคะก็เหมือนกับเป็นการเสี่ยงดวงวัดดวงไปนั่นเองว่าจะเอายังไงต่อไปนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟได้ด้วยนะเมษสิงห์ธนูเอาละเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าข้อความในใจ จากใครคนหนึ่งเขาอยากจะบอกอะไร ข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง Please give me one more chance ขอโอกาสให้ฉันอีกครั้งหนึ่ง บางทีอาจจะเป็นเขาคนนั้นก็ได้นะคะที่อยากจะขอโอกาสคุณนะ และถ้าเขาเป็นการขอโอกาสเขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว Now I'm talking to myself saying how much I really love you ตอนนี้เนี่ยเขาได้ไปถามตัวเองแล้วล่ะนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรปรากฏว่าเขารักคุณมากนะเรื่องราวของคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะ I feel so guilty for all I have done เขารู้สึกผิดมากๆเลยนะกับสิ่งที่ได้ทำลงไป The guilt is killing me inside แล้วก็ความรู้สึกผิดโอ้มีแต่ความรู้สึกผิดทางนั้นเลยนะความรู้สึกผิดความรู้สึกว่า เสียใจละอายต่อใจนะคะ I learn a lot along the way ตอนนี้เขาได้เรียนรู้แล้วล่ะบทเรียนที่ผ่านมานะ ได้เขามาสอนเขาแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาได้ทำผิดอะไรไว้บ้าง แล้วก็เขาจะต้องแก้ไขอะไรบ้างนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดู ความลับที่อยู่ในใจของเขา ความลับก็คือ I hide behind material things เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้ข้างหลังก็ได้นะคะ ความจริงบางอย่างนะ ที่อาจจะปกปิดไม่ให้รู้ อาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ เป็นแบบความรู้สึกก็ได้นะ I wonder if you are happy without me แล้วเขาก็แปลกใจมากๆเลยที่เห็นคุณมีความสุขจังเลยโดยที่ไม่ต้องมีเขา I left when I saw you with someone แล้วเขาก็เป็นคนเดินออกไปนะคะ เหมือนกับว่าเขา อาจจะคิดหรือเห็นว่าคุณมีใครคนอื่นก็ได้นะ We'll be together again แต่เขาก็หวังว่า เราน่าจะได้กลับมาพบเจอนะ หรือว่าได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง I remember every detail of that day เขายังคงจำนะคะ ข้อ รายละเอียดต่างๆในวันนั้นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า เส้นทางแห่งความรัก ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง Mirror of me เป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันนะ Family issue อาจจะมีคนที่จะต้อง ดูแล เยียวยาในเรื่องของครอบครัวนะคะ หรือมีเรื่องประเด็นครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ครอบครัวเห็นด้วยไหมอันที่หนึ่ง หรือว่าจะต้องมีคนไป บริหารจัดการในเรื่องของครอบครัว ดูแลคนในครอบครัวต่างๆนะเนี่ย Guide by the Others ก็อาจจะเป็น มีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง คนเข้ามาชักใยอยู่เบื้องหลังนะคะ หรือว่าเข้ามา คอย แนะนำวิธีการ control ต่างๆ Shadow Side แล้วก็มีเรื่องของปมประเด็นบางอย่างด้วยนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากใครคนใดคนหนึ่ง ที่ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหานะ Feel safer in silence แล้วก็มีอยู่หนึ่งคนที่แบบขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองดีกว่า อยู่นิ่งๆเงียบๆนี่แหละ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยดีกว่า ที่จะต้องมาเผชิญหน้าต่างๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า ลักษณะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีลักษณะเป็นอย่างไรสำหรับกรกฎ Karmic Relationship โอ้เป็นติดสัน Relationship นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์แบบคู่กรรมนะ ทีนี้ในความเป็นคู่กรรมเนี่ยมันก็อาจจะมีบททดสอบเยอะแยะมากมายนะคะ มันเหมือนดึงดูดกันแรง แต่ว่า มันมีอะไรที่ต้องชดใช้อ่ะ มันมีอะไรที่ต้อง จัดการแก้ไข บางทีก็มีเรื่องของความทุกข์เข้ามานะ 3 วันดี 4 วันไข้ต่างๆ จนกว่าจะได้เรียนรู้แล้วก็ชดใช้กันหมดสิ้นนั่นเอง confusion รู้สึกสับสนวุ่นวายใจไปหมดเลย สับสนว่าจะเอายังไงดีนะคะ soulmate soul searching อาจจะเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจก็ได้นะ การตัดสินใจ ในการที่จะเลือกว่าใครคือคู่ที่แท้จริง ใครคือ soulmate ที่แท้จริง อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างให้ต้องตัดสินนะคะว่า แล้วจะเลือกใคร แล้วใครคือ soulmate ที่แท้จริง เขาคนนั้นใช่ไหม หรือว่าจะมีใครคนอื่นที่จะเข้ามาเป็น soulmate นะ คุณสามารถที่จะเข้ามาเช็คส่วนตัวได้นะคะว่าโอเค เรื่องราวของคุณเป็นอย่างไร ใครคือ soulmate ที่แท้จริงของคุณนะ ด้วยการดูดวงส่วนตัวนะคะ เอาละเดี๋ยวเราก็จะไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับกรกฎบ้าง Attraction Healing Family Issue นี่เป็นใบที่ 2 แล้วนะคะ หรือสำหรับเรื่องของครอบครัวนะ Past Life Relationship Let the friends help you แล้วก็ Children ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเด็กๆ ลูกๆของใครนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องหรือคนที่อายุน้อยกว่า แม้แต่ รักต่างวัยนะคะ มีความแตกต่างในเรื่องของวัยเข้ามานะคะ แล้วก็แต่ที่แน่ๆเป็น past life เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว อันที่หนึ่งหรือไม่ก็เป็นแบบคนเก่าๆของคุณอะคนเก่าแฟนเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าอะไรแบบนี้นะคะ หรือแม้แต่คนในอดีตชาตินะคะ ถ้าหมายถึง past life relationship นะ สิ่งที่Angel จะแนะนำก็คือลองปรึกษานะคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบ ตันนะคะ ไม่รู้ว่ามันสับสนมาก ไม่รู้ว่าจะจัดการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร หรือว่าเดินต่อไปอย่างไร หรือว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ อาจจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ปรึกษาเพื่อน หรือว่าปรึกษาคนที่ รู้แล้วก็สามารถให้คำแนะนำกับคุณได้นะ Attraction และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในตอนนี้ก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เพื่อที่จะ ดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามาสู่ชีวิตคุณ วิธีการก็คืออย่างน้อยต้อง enjoy this moment ก่อน มีความสุขให้ได้กับปัจจุบันหรือยังกับทุกๆนาทีในชีวิตนะคะ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะ ไม่ใช่แบบไป มองในอดีตที่เคยมีความสุขนะคะ หรือว่ากังวลกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงต่างๆ นี่ก็คือนะคะ Angel ต่อไปนะคะ เราจะไปดู ข้อคิดสำหรับกรกฎ ว่าต้องยังไงดี Leave the past behind ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง ดีกว่าไหมนะคะ The answer is no คำตอบคือไม่นะคะ หมายถึงว่า <coughs> คุณอาจจะมีคำถามในใจมาตลอดเลยนะคะ คิดวนอยู่ในหัวว่าใช่ไหม จะดีไหมคำตอบคือไม่นะ แล้วก็ learn to say no เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่หรือปฏิเสธ นั่นแหละ it's not worth it ดูเหมือนว่ามันจะไม่คุ้มค่านะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ stop overthinking แล้วก็หยุดคิดมากได้แล้ว นั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือนะคะ เรื่องราวของกรกฎ แล้วคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่า สมัครเรียนนะคะ เรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้การใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อที่จะดึงดูดความรักดีๆ เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณหรือใครคนนั้นที่คุณต้องการ ก็ได้นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมาก ๆ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ ใน Channel Nillaya Tarot แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ